มาใน multi แรกเลยนะครับ โอ้ แบบนี้ อือหือ step แรกก็มี เอส เอส อาร์ มาเลยนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง PPZShin Channel นะครับ กับเกม Captain Tsubasa Dream Team อีกเช่นเคยนะครับ วันที่ผมทำคลิปนะครับมีตู้ใหม่เข้ามาก็คือตู้ Dream Collection นะครับ ซึ่งตู้ Dream Collection เนี่ยนะครับ ผมเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีในการเปิดตู้นี้มานะครับ เมื่อตอนที่ rate ในการออกอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่วันนี้ rate ในการออกได้ปรับมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมจะลองมาเปิดดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าผมจะได้ตัวละครหน้าตู้หรือเปล่านะครับ ไปชมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าตัวละครตัวไหนเข้ามาในวันนี้บ้างนะครับ อืมหืม Gentile นะครับ มาในรูปแบบของต่างชาติสีเขียวนะครับ กองหลังนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมชอบมากๆเลยนะครับ เป็นกองหลังที่ครบเครื่องแล้วก็เป็นกองหลังที่เก่งตัวหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ค่าพลังในการเสียบ ค่าพลังในการบล็อก และค่าพลังในการตัดบอลของ Gentile นี่ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ แถมยังมีท่าไม้ตายระดับ S ในการตัดบอลนะครับ การบล็อกนะครับ แล้วก็ท่าไม้ตายระดับ A ในการเสียบนะครับผม ทีม skill นะครับ ผู้เล่นต่างชาตินะครับ stat จะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมาเรามาดู Passive Skill บ้างนะครับ Gentile ตัวนี้นะครับ มีการตัดบอลแบบอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่มีการเสียค่า stamina เลยนะครับ เรามาดูกันที่ Hidden Skill กันบ้างดีกว่านะครับ บอลนะครับ เมื่อมีผู้เล่นสโมสรสีเขียวนะครับ สองตัวละครขึ้นไปผู้เล่นทุกคนนะครับ จะได้ stat เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นบอลที่ไม่ยุ่งยากนะครับ เราสามารถหาผู้เล่นสโมสรสีเขียว สอง ตัวละครขึ้นไปได้ในทีมนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อมีผู้เล่นสโมสรสีเขียว สอง ตัวละครขึ้นไปนะครับ ทีมคู่แข่งของเรา stat จะลดลง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ถัดมานะครับ ก็คือผู้เล่นกองหน้าของฝ่ายศัตรูของเรานะครับ stat จะลดลง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอ้โหครับ ถ้ารวมกับ skill เมื่อสักครู่นี้นะครับ กองหน้าของคู่แข่งเรานะครับ พลังจะลดลง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆ อันดับต่อมานะครับ ก็คือเมื่อ Gentile เจอผู้เล่นสโมสรนะครับ พลังของ Gentile จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อื้อหือ ถ้ากองหน้าของฝ่ายศัตรูของเรานะครับ เป็นผู้เล่นสโมสรนะครับ Gentile ตัวนี้จะเก่งมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห skill นี้ค่อนข้างดีนะครับ เป็น skill ที่จะไปลดการตัดบอลอัตโนมัติของฝ่ายตรงข้ามเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเองตัดบอลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่พอยังไปลดการตัดบอลอัตโนมัติของคนอื่นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆ มาเพื่อนๆครับ เราไปลุยกันที่ตัวกาชากันเลยดีกว่านะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้ Gentile กองหลังตัวเก่งตัวนี้มาใน ไอ ดี นี้หรือเปล่านะครับ ชมกันที่ multi แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ วันนี้ผมกะจะเปิดสักสี่หรือห้า multi นะครับ ขึ้นอยู่กับความเกลือขอดูก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ อือหือ multi แรกนี้ก็เกลือเลยนะครับ ขอข้ามเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เราไปลุยกันต่อที่ multi ที่สองกันดีกว่า แต่ก่อนอื่นขอลบตัวละครหน่อยนะครับ มา มา multi ที่สองกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ โอ้โห ภาพเมื่อสักครู่นี้เหมือนกลับมาเลยนะครับ โอ้โห ดูแล้วเกลือครับ ขอข้ามเลยแล้วกันนะครับ ขอลบตัวละครอีกสักรอบหนึ่งนะครับ สอง multi ผ่านไปยังไม่มีตัวละคร เอส เอส อาร์ เลยนะครับ ไปต่อกันที่ multi ที่สามกันเลยดีกว่าครับ โอ้มีช้างนะครับ แต่นกตัวเดียว อืม ไม่มีไฟ ชัดเลยครับ multi นี้ก็เกลือนะครับ ขอข้ามเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆเพิ่มสล็อตตัวละครแป๊บหนึ่งนะครับ
มาเพื่อนๆเราไปต่อกันที่ multi ที่สี่กันดีกว่านะครับ โอ้โหเงียบสนิทเลยนะครับเพื่อนๆแบบนี้เกลือแน่ๆนั่นไงครับเกลือจริงๆครับ โอ้โห ตอนนี้ผ่านไปสี่ multi แล้วนะครับ ผมยังไม่ได้สักตัวละคร เอส เอส อาร์ มาเลยนะครับ ตอนนี้เริ่มรู้สึกร้อน แต่ไม่รู้ว่าร้อนเพราะสงกรานต์หรือว่าร้อนเพราะกาชาเกมนี้กันแน่นะครับเพื่อนๆ ขอเพิ่มสล็อตตัวละครแป๊บนะครับ ไปต่อกันที่ multi ที่ห้ากันเลยดีกว่านะครับ อือหือ เหมือนจะได้ไม่มีไฟนะครับ โอ้ย เกลืออีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ผ่านไปแล้วห้า multi นะครับ ก็ยังไม่มีตัวละคร เอส เอส อาร์ มาเลยนะครับ เอาละครับ เพื่อนๆก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับการเปิดกาชาตู้ Dream Collection นะครับ ที่ผมเคยเจอประสบการณ์ไม่ดีมาเมื่อตอนที่ rate ในการออกอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่วันนี้นะครับ ปรับ rate มา ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็ยังไม่เห็นตัวละคร เอส เอส อาร์ มาในการเปิด ห้า multi ของผมเลยนะครับ Gentile ตัวนี้ดีนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีมากไปกว่านี้ น่าจะมีท่าไม้ตายเสียบระดับ S นะครับ จะได้ไม่ต้องไปหาท่าไม้ตายเสียบระดับ S เนี่ย จาก Gentile เวอร์ชันอื่นๆนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆจะต้องลาไปปั๊มบอลเพื่อรอเปิดในตู้หน้านะครับ รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน